ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ มาอธิบายระบบเบื้องต้นกันแล้วกัน จะเป็นแบบ คนที่หัดเริ่มเล่น เริ่มต้นนะครับ ว่าช่วงนี้ work from home จะเอาโซลาร์เซลล์มาช่วย ยังไงให้ประหยัดไฟที่บ้านได้บ้างนะครับ ก็ เอาเป็นว่าถ้าพูดถึงเรื่องใช้กับแอร์ใช้กับอะไรเนี่ย ก็คงอันนั้นต้องเป็นระบบใหญ่ๆแล้วเนาะไม่ใช่แบบเบื้องต้นแล้วล่ะ อันนี้เราเป็นแบบว่าเหมือนกับถ้าใครอยากจะ DIY อยากจะลองทำชุดนอนนาเล่นนะครับ ว่ามันจะใช้อะไรได้บ้าง นะครับ กับงบประมาณเท่าไหร่ แล้วต้องต่อประมาณไหน นะครับอันนี้เดี๋ยวผมลอง แนะนำกันคร่าวๆกันชุดเนี้ยมันที่จริงมันเป็นชุดที่ผม ก็เริ่มเล่นมาสัก 2-3 ปีก่อนก็แล้วก็อัปเกรดมาเรื่อยๆ ย้ายใส่ตู้ย้ายอะไรมาเรื่อยๆ ก็ วันนี้ก็เลยจะมาแนะแนวกันนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยต้องบอกกันว่าเนี่ยก็เป็นให้นึกถึงชุดนอนนาครับ มันก็จะเป็นพวก off-grid เล็กๆนะครับ ก็ของผมก็จะมีประมาณนี้3ตู้ นะครับ แยกกันอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุด off-grid นะครับ ซึ่งเราใช้อินเวอร์เตอร์ที่เป็นกำลังขับแค่ 500 วัตต์ แต่ตอนนี้ใช้ 24 โวลต์นะครับ เรื่องว่าทำไมใช้ 24 โวลต์เดี๋ยวว่ากัน นะครับ แล้วก็มี ชุดพวกนี้ไม่ได้ใช้ละ ก็จะมาใช้พวกมีพัดลม ตามอุณหภูมินะครับ ช่วงนี้ตอนนี้ร้อนแดดร้อนมากนะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้เป็น charger นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ output มีอยู่ประมาณ 1 แอมป์กว่าๆประมาณ 1 แอมป์แหละนะครับ โอเค นี้มาอธิบายกันว่าระบบมีอะไร อันนี้สังเกตว่าของผมจะมี2ตัว ซึ่งอันที่จริงไม่ต้องทำ2ตัวครับทำตัวเดียวก็ได้ ทีนี้อธิบายคู่กันไปเลยแล้วกันว่าผมทำยังไงบ้าง ชุดนี้มันมี2ตัวก็คือเป็นระบบทั้ง 24 โวลต์แล้วก็ 12 โวลต์นะครับของผม จะมีชุดหนึ่งที่เป็น 12 โวลต์ก็จะเป็นตัวนี้ใช้ charger ตัวนี้นะครับ เป็น PWM นะครับ เป็นโมเดล SNE ก็มี boost ได้นะครับ แล้วก็ ตัว 24 โวลต์เนี่ยผมใช้เป็น PowMr นะครับ ตอนนี้ สังเกตอยู่ ตอนนี้อัดอยู่ 10 กว่าโวลต์ 10 กว่าแอมป์นะครับ สายแผงสังเกตว่าเล็กนิดเดียวเองนะครับ เพราะว่าแผงผมมาแค่ มีไม่กี่แผงครับผม ตอนนี้ใช้สายแค่ 2.5 square มิล นะครับ ก็อันนี้ถ้าอะไรรกๆเนี่ยไม่ดีเนี่ยไม่ต้องทำตามนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อน โอเค ส่วนอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ใช้เป็น 24 โวลต์อย่างที่บอก เพราะว่าตัวนี้ใช้จ่ายโหลดหลักเลยนะครับ ก็เลยไม่อยากให้กระแสมันใช้เยอะ ก็ที่จริงก็ 500 วัตต์ก็ 24 โวลต์ก็กระแสน้อยหน่อย แต่ใครใช้ 12 โวลต์ก็ไม่เป็นไรครับ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าสังเกตว่าผมจะใช้ตัวจ่ายไฟอินเวอร์เตอร์แค่ 500 วัตต์พอ แล้วก็คุมโหลดให้ใช้ได้ไม่เกิน 500 วัตต์ เพราะว่าถ้าเราจะใช้สัก1,000 วัตต์ 2,000 วัตต์เนี่ย ผมเชื่อว่า กับระบบแค่นี้นะ มันไม่ค่อยเสถียรแล้ว นะครับ ถ้าเราจะดึงโหลดต่อเนื่องดูทีวีพัดลมอะไรเงี้ย เราก็ใช้แค่ประมาณสัก 500 วัตต์เนี่ย ผมว่ามันโอเคแหละ นะครับ ก็นี่มีเบรกเกอร์ตัวแบตเตอรี่นะครับ ธรรมดาเลยเนี่ย ไม่ได้มี circuit มีอะไรเลย ตัวนี้ก็แผงก็ไม่มี circuit เหมือนกัน ก็คือเริ่มต้นเลยครับ เพราะว่าแผงผมติดไม่สูง ติดแค่หลังคาโรงรถตรงนี้เอง นะครับ แล้วก็มีรีเลย์ตัวนี้เป็น 12 โวลต์นี้ 24 โวลต์ 12 นี่ไม่ได้ใช้แล้วสังเกตว่าถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆเนี่ย คือผมจะเอาของมา test คือตัว 12 โวลต์ก่อนขาย 24 โวลต์ก่อนขายอะไรเงี้ย ก็จะเอามาใส่ test ที่ตู้นี้แหละ นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้มีของมาใหม่ๆมา test เท่าไหร่ก็เลย ถอดไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็น 24 โวลต์ก็ใช้ผ่านรีเลย์ตัว เป็น DC นะครับ ถามว่า ใช้รีเลย์ DC แล้วมันไม่ทนแล้วอยู่ได้ไงอะไรนี้ คือผมจะบอกว่าชุดนี้ก็ใช้มา สัก เกินปีแล้วล่ะ เปิดตลอด 7x24 นะครับ ถามว่าทำไมมันถึงยังอยู่ได้ คือผมดีไซน์ให้ออกแบบระบบให้มันไม่กินกระแสเยอะนะครับ แล้วทำไมต้องมาตัดฝั่ง DC ตัดฝั่ง DC มันดีตรงที่ว่ามันจะตัดแบตเตอรี่ไปเลย นะครับ ก็คือหยุดการทำงานของอินเวอร์เตอร์ไปเลย แต่ถ้าใครไปตัดฝั่ง AC เนี่ย ก็คืออินเวอร์เตอร์มันยังทำงานอยู่ ตัวแบตเตอรี่ยังต้องจ่าย ไฟเลี้ยงอินเวอร์เตอร์อยู่ แต่ถามว่ามันมีข้อดียังไงฝั่ง AC ก็คือฝั่ง AC มันกระแสน้อยกว่า โอกาสเสียของไอ้ตัวเนี้ยมันจะน้อยกว่านะครับ ก็แต่คือ เคล็ดลับก็คือผม ใช้แค่กับ 500 วัตต์ไง คือถ้าไปใช้กับตัวที่เป็น 1,000 วัตต์ขึ้นไปเนี่ย ฝั่งเนี้ย อันตรายต่อตัวรีเลย์ละ รีเลย์มันอาจจะรับไม่ไหวนะครับ ก็ให้ไปใช้ตัดฝั่ง AC ซะนะครับ หรือไม่ก็นี่ modify หน่อย แกะสวิตช์นะครับ เข้าไป control ที่ตัวสวิตช์นี้เลย ก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็คือมันต้อง modify ตัวต้องแกะตัวอินเวอร์เตอร์เนาะบางทีก็หลายๆคนก็ไม่ค่อยอยากแกะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ไม่เกิน 500 วัตต์เนี่ยชัวร์ ใช้รีเลย์แค่นี้เนี่ยผมใช้แค่ 40 แอมป์เอง แล้วก็ใส่ heat sink ให้มันใส่ซิลิโคนให้มันนะครับ ต่ออย่างเงี้ยผมใช้มาแล้วเป็นปี นี่ดูนะกลางวัน อันนี้คือเปิดตู้นะ แต่ถ้าปิดตู้เนี่ยคือ5 48 50อะไรเงี้ยมีถึงองศานะครับ ปิดพัดลมช่วยไปนิดนึง ได้ดูดอากาศจากข้างใน อากาศเย็นจากข้างนอกเข้าไปสักนิดนึง นะครับ ก็ประมาณนี้ก็จะอิเล็กทริกหน่อย อันนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับ โอเค ต่อมาแบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่มีตัวนี้เป็น 12 โวลต์ เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เป็น 4S 20 แอมป์ผมใช้แค่ BMS อย่างเดียวไม่มี active balancer นะ เย็นเจี๊ยบ นะครับ เพราะว่าแผงที่มาเป็นแผง 150 วัตต์ 1 แผงแค่นั้นเอง มันชาร์จไม่แรงมาก ถามว่าอันนี้ทำอะไรได้ ผมเปิดไฟตอนคืนประมาณเป็นไฟ DC นะ 7 วัตต์ 3 หลอด แล้วก็ 5 วัตต์ 2 หลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็ 20 กว่าครับ กิน 20 มันก็ 20 กว่าวัตต์ 12 โวลต์ก็กินประมาณชั่วโมงละแอมป์นิดๆครับ ก็อยู่ได้ตลอดนะ ทั้งคืนก็ยังโอเคอยู่ใช้มาก็ปีหนึ่งแล้ว ส่วนตัวนี้เพิ่งจะเปลี่ยนใหม่ได้ไม่กี่เดือน แต่ก่อนใช้เป็นแบตน้ำนะครับ ถ้าดูคลิปเก่าๆ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเอา Samsung SDI ตัวนี้เป็น 37 แอมป์ นะครับ เป็น 7S นะครับ เป็นใส่แค่เฉพาะ active balancer นะ ผมไม่ได้ใส่ BMS นะ สังเกตถ้าเป็นงานผมจะน้อยตัวมากที่เอาลิเธียมมาใส่ BMS นะครับ เพราะว่าตัว charger มันคุมได้ charger มันคุมชาร์จได้นะครับ ตัวนี้ใครบอกคุมไม่ได้ผมก็ใช้ก็คุมได้นะ แล้วก็ ตัวนี้ แผงมามัน 400 วัตต์ แผงตัวนี้เป็น 150 วัตต์ 3 แผงก็ถือว่าได้เยอะนะตอนนี้ ครับผม ซึ่งเพราะว่าของผมมันวางมุมไม่ค่อยดีแล้วแหละ มีแบบพวกสายไฟอะไรมันอยู่ในเมือง มันก็จะได้ประมาณนี้แหละ ได้ไม่เยอะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ว่าถ้าใครอยากจะเริ่มทำนะครับ ก็มีตัว charger ก่อน มีแผง มี charger นะครับ เนี่ยแผงก็อย่างที่บอกผมใช้แค่ 400 วัตต์ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้แผง 400 วัตต์ก็แผงเดียวเลย แล้วก็ดูทีวีพัดลมได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเดี๋ยวจะมีตัดคลิปตอนท้ายว่าผมใช้โหลดอะไร แล้วก็ มี ATS ไว้สลับไฟสักหน่อยจะได้แบบเวลามันแบตหมดเราไม่ต้องมาสนใจก็ให้มันสลับไป แล้วก็ถ้ากลัวเครื่องใช้ไฟฟ้ามีปัญหากระตุกกระชากตอนแบตมันหมดตอน ATS มันสลับเราก็เอา UPS ตัวหนึ่งครับแค่ 500 วัตต์มันตัวละแค่1,000 กว่าบาทนะประมาณนี้ ก็เอามาใส่นะครับ มันก็ตอนที่มันสลับแป๊บเดียวมันก็จะไฟมันดับมันตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามี UPS อยู่ นะครับ มี charger นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่เนาะแบตเตอรี่ก็เลือกเป็นลิเธียมไปเลยครับ ตอนนี้ ราคาลิเธียมมันไม่ค่อยสูงแล้วนะครับ แล้วก็พื้นที่การติดตั้งมันง่ายด้วย แล้วก็มีอินเวอร์เตอร์ อย่างที่บอกแล้วผมแนะนำให้ใช้ชุดเล็กๆ ตัวเล็กๆ พอเราไม่ต้องไปใช้ตัวใหญ่ครับ ถ้าจะระบบใหญ่เราต้องลงทุนเยอะ อันนี้เราก็จะลงทุนแค่ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็1,000 กว่าบาทเนาะ ตัวนี้ก็สัก 2,000 กว่าบาทนะครับ สิ่งที่ลงทุนเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ตัวนี้น่าจะตก ถ้าจำราคาไม่ผิดจะประมาณเกือบเกือบหมื่นอยู่นะตัวนี้ แต่ว่าใช้แล้วคุ้มครับ ยาวๆ ยิ่งระบบเซตที่ไม่ได้ชาร์จแรงมากอย่างระบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้กระชากแรงมาก อย่างอินเวอร์เตอร์แค่500วัตต์เนี่ยใช้กันไปเลยครับ หลายปีแน่นอน ใช้กันจนลืม ส่วนอันนี้เป็นระบบต่ำตัดที่คุมมาจากตัว charger เนาะผมก็ต่อสายคุมมานะครับ เอามาคุมตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ ก็คือพอแบตเตอรี่มันอ่อนตัว charger มันตัดตัวรีเลย์มันก็ตัดนะครับพอรีเลย์ตัดก็ไม่มีไฟจ่ายเข้าไปตัวอินเวอร์เตอร์ก็ดับนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ในเบื้องต้นก็ประมาณนี้ส่วนไอ้พัดลมเนี่ย อันนี้นี่เรื่องผมซื้อบอร์ดมาตัวเล็กๆเนี่ย เอามาวัดอุณหภูมิเนี่ยครับ แล้วก็เอามาสั่งพัดลม อันนี้ผมสั่งจากไอ้พัดลมเป็นตัวระบบ 12 โวลต์นะ ตัวนี้ เอาไฟจากตัวนี้มาจ่าย เพราะว่าตัวนี้มันเหลือ แผง 150 วัตต์เนี่ยมันชาร์จประมาณครึ่งวันมันน่าจะเต็มแล้ว เพราะว่าแบตมันน้อย แบตมันแค่ 20 แอมป์ครับ 20 กว่าๆเนี่ยแหละ ก็เลยเอาพัดลมมาเปิดพัดลมตัวนี้ช่วยนะครับ ก็ถือว่าโอเค มันไม่แรงมากหรอก แต่ว่ามันก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆครับ ก็อันนี้สิ่งหนึ่งที่ไม่ดีคือมันร้อนนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ใครติดตั้งก็อย่าให้มันมาตากแดดแบบนี้นะ โอเค แต่ถ้ามันไม่มีที่แบบผมอย่างเงี้ยก็เอาไว้นอกบ้านครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาตู้มาใส่ได้ตู้เบอร์ นี้น่าจะเบอร์3ได้ครับ แบตเนี่ยเหลือๆเลย แบตเนี้ยคือตั้งแต่ใช้มานี้แบบสบายใจมากเลย คือแต่ก่อนใช้เป็นแบตน้ำถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆ พอเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นี่ยาวๆ สบายใจ โหลดที่ใช้ได้ ทีวี พัดลม โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ เครื่องเสียงนะครับ แต่ปรินเตอร์ไม่ได้นะ ปรินเตอร์มันกระชากแรงอยู่ แล้วก็พวกเราเตอร์ พวกอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ ผมก็ใช้เนี่ยแหละ ใช้ประมาณเนี้ยนะครับ ก็เอาเป็นว่าแค่เริ่มเฉยๆครับ เริ่มต้นในการอยากจะประหยัดไฟ รู้สึกผิดในการที่จะใช้ไฟ work from home ก็ใช้ไฟเยอะขึ้น ก็เนี่ยครับ เป็นชุดเริ่มต้นลองศึกษากันดูได้นะครับ โอเค งั้นวันนี้นานแล้ว ขอบคุณมากครับนะครับ โหลดของผมก็จะมีประมาณนี้ ทีวีตัวนี้นะครับ แล้วก็เร้าเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้ผ่านตัวสำรองไฟตัวนี้เอาไว้เวลาที่ ATS มันสลับไฟเนี่ย มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็นี่มีเครื่องไล่ยุง แล้วมีพัดลมเปิดอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ทีวีนี้ฉลากบอกว่ากี่วัตต์เลย 200-300 วัตต์นะครับ